สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการครูโจ้นเล่าเรื่อง สำหรับวันนี้ ครูโจ้นจะได้นำเรื่องของการกราบหมอน7 ครั้งก่อนนอน ชีวิตจะประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิต และจะทำให้ชีวิตนั้น มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เป็นอุบายธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสีแห่งวัดระฆังโฆสิตาราม ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์นั้น ทุกคนทุกท่าน ก็คงจะทราบกันดีถึงกิตติศัพท์ ถึงบุญญาบารมีขององค์ท่าน ทั้งจากการที่ท่านรจนาพระคาถาชินบัญชร อีกทั้งในเรื่องของพระเครื่อง พระสมเด็จในรุ่นต่างๆ รวมถึงคำสอนมากมาย ที่ท่านนั้นได้เทศนาสั่งสอนกับเราท่านทั้งหลายเอาไว้ ซึ่งสิ่งต่างๆในคำกล่าวคำสอนขององค์ท่านนั้น เป็นสิ่งที่ธรรมดาและง่ายดายมาก แต่ก็แฝงไว้ด้วยคติธรรมมากมาย ถ้าหากท่านนั้น นำสิ่งเหล่านี้ มาพินิจพิเคราะห์พิจารณาและวิเคราะห์ดูก็จะทราบได้ถึงอุบายธรรมต่างๆที่อาจจะแฝงอยู่ในสิ่งที่ องค์สมเด็จท่าน ได้กระทำเป็นแบบอย่าง และได้สั่งสอนเอาไว้ให้เราท่านทั้งหลายนั้น ได้นำเอาคำสั่งคำสอนเหล่านั้น มาประพฤติปฏิบัติ ท่านทำให้ดูแม้แต่การนั่ง ท่านสอนให้เรานั้นทำกรรมดี ดูได้จากท่านั่งของท่าน ที่ท่านนั้น กำกำปั้นเอาไว้ที่ระหว่างอก นั่นแสดงให้เห็นว่า กรรม ใครเป็นคนกรรม ใครเป็นคนทำ ก็เรานี่แหละเป็นคนกรรมเป็นคนทำ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นคนนั้นแหละก็จะเป็นผล เป็นคนที่รับกรรมเหล่านั้น กรรมใครก็กรรมมัน ใครทำใครก็ได้ ก็นี่แหละ เป็นคำสอนง่ายๆที่ท่านแสดงให้เราเห็น กรรมของคนเรา ท่านสอนให้ทำกรรมดี ท่านสอนให้เราสวดมนต์ บทพระคาถาชินบัญชร เพื่อเป็นการระลึกถึง คุณงามความดีของพระพุทธศาสนา ท่านได้รวมเอา พระต่างๆเอาไว้ในบทพระคาถา เพื่อช่วยปกปักรักษาให้องค์ท่านนั้นอยู่กับตัวเรา ท่านสร้างพระสมเด็จให้เรานำพระติดตัว นำพระไปบูชา ความหมายของท่านนั้น ในสมัยที่ท่านแจกพระสมเด็จให้กับชาวบ้านชาวเมืองนั้น พระสมเด็จที่ท่านแจกก็ยังมิได้มีราคาค่างวดเป็นตัวเงินตัวทองเหมือนกับดังเช่นในปัจจุบัน แต่สิ่งที่ท่านนั้นให้เราระลึกถึงก็คือองค์พระ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมคำสอนต่างๆนี่แหละจึงเป็นที่บอกว่า ท่านให้เราทำง่ายท่านสอนง่ายแต่มีความลึกซึ้งเป็นยิ่งนัก นอกเหนือจากการสวดพระคาถาชินบัญชร องค์สมเด็จพุทธาจารย์โตหรือสมเด็จโตแห่งวัดระฆัง ยังได้สอนให้เรากราบหมอนก่อนที่เราจะนอนเพื่อเป็นการขอขมากรรม กับสิ่งที่เราควรที่จะขอขมากรรม ท่านให้เรากราบ7 ครั้งก่อนนอน ซึ่งมีอุบายธรรมและอานิสงส์ ดังที่จะได้กล่าวให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ทราบกันดังนี้นะครับ การกราบนั้น การกราบครั้งที่หนึ่ง เพื่อที่จะเป็นการบูชาและขอขมา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะน้อมระลึกถึงคุณงามความดี ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ทรงได้ช่วยชี้แนวทางสว่างให้แก่เหล่าสัตว์โลก พร้อมน้อมรับในสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงฝากไว้ ให้เรานำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้หลุดพ้นจากหนทางแห่งการ เป็นทุกข์ หรือให้หลุดรอดพ้นจากวัฏสงสารกรรมทั้งหลาย การกราบในครั้งที่สองนั้น เพื่อเป็นการบูชาและขอขมาซึ่งพระธรรม ให้น้อมระลึกถึงพระธรรมคำสั่งคำสอน ซึ่งเป็นสัจธรรมโดยแท้ ที่ช่วยรื้อถอนเหล่ากิเลส และนำพาเหล่าสัตว์โลกทั้งหลายสู่ความสุขอย่างแท้จริง พร้อมทั้งน้อมรับน้อมนำเอาพระธรรมที่พอจะนึกออกได้ในตอนนั้นให้มาพิจารณาในจิตในใจอยู่เนืองๆ การกราบในครั้งที่สามนั้น กราบเพื่อบูชาขอขมาพระสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ที่คอยสืบสานต่องานพระพุทธศาสนา ในการช่วยนำพาเหล่าสัตว์โลกสู่ทางสว่าง พร้อมทั้งน้อมรับใช้ในการส่งเสริมสถาบันสงฆ์ เพื่อที่จะช่วยสานต่อพระศาสนา เช่นบำรุงสงฆ์น้อมรับคำสั่งคำสอน เป็นเนื้อนาบุญให้เราได้ทำบุญ และช่วยเผยแผ่พระธรรมคำสอนต่างๆ การกราบในครั้งที่สี่นั้น เพื่อกราบบูชาและขอขมาซึ่งองค์บิดามารดาของเรา ไม่ว่าท่านทั้งสองนั้นจะล่วงลับดับไปหรือยังมีชีวิตอยู่ การกราบไหว้องค์บิดามารดาก่อนที่จะนอนเป็นประจำนั้น จะช่วยสร้างสิริมงคลให้แก่ชีวิต และส่งเสริมให้ผู้ที่กราบไหว้ได้บุตรที่ดีในอนาคต อีกทั้งการงานและชีวิตส่วนตัวของผู้ที่กราบไหว้เหล่านั้น จะมีความเจริญรุ่งเรือง ด้วยอานุภาพแห่งความกตัญญูกตเวที ขอให้ท่านทั้งหลายน้อมระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่บิดามารดา ในขณะกราบในครั้งที่สี่นี้ พร้อมกับขอขมาท่าน ถ้าได้ล่วงเกินท่านเหล่านั้นด้วยกายวาจาใจ ด้วยจิตใจอันน้อมนำและสำนึก ให้น้อมสำนึกว่าจะไม่ทำผิดต่อบิดามารดาอีก ทั้งในชาตินี้ภพนี้และชาติหน้าภพหน้า การกราบในครั้งที่ห้า เพื่อกราบไหว้บูชาและขอขมา องค์สมเด็จพระสยามเทวาธิราช และพระมหากษัตริย์ทั้งหลายที่คอยปกปักรักษาประเทศไทยของเราเอาไว้ ซึ่งองค์สมเด็จพระสยามเทวาธิราช และบรรพกษัตริย์ล้วนมีบุญบารมีในการปกปักรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่บ้านเมืองของประเทศไทยเรา ท่านทั้งหลายพึงกราบไหว้ก่อนนอน เพื่อบูชาและขอขมาลากรรม ให้น้อมรำลึกถึงพระสยามเทวาธิราชและขอบารมีของท่านให้มาปกปักรักษาเราอีกด้วย นี่ก็เป็นการกราบในครั้งที่5การกราบในครั้งที่6เพื่อกราบไหว้บูชา และขอขมาครูบาอาจารย์ ทั้งในทางโลกและทางธรรมทั้งหลาย ไม่ว่าท่านเหล่านั้นจะมาในรูปแบบใด เป็นผู้ที่เป็นเพื่อนของเรา เป็นครูของเรา เป็นคนที่เรารู้จัก หรือแม้แต่เป็นเจ้านายของเรา ท่านทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่เป็นผู้สอนเราให้รู้จักโลกและรู้จักธรรม พึงน้อมระลึกสำนึกในบุญคุณของท่านเหล่านั้น และขอขมาต่อสิ่งที่ได้ทำผิดพลาดไปแล้ว สำหรับการกราบในครั้งที่7นั้น เพื่อกราบไหว้ขอขมาแก่เจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ และเป็นดวงวิญญาณที่ตามมาจากในหลายภพหลายชาติ แม้แต่สัตว์ที่เรากินเข้าไป ให้ท่านทั้งหลายนั้นน้อมระลึกในความทุกข์ที่กำลังได้ประสบอยู่ ยิ่งทุกข์มากก็แสดงว่า กรรมที่ตามเรามาก็มาก เพราะเคยทำผิดเอาไว้มากตามกฎแห่งกรรม ให้ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ท่านนั้นได้เคยล่วงเกิน ไม่ว่าจะในภพนี้ชาตินี้ หรือในภพชาติที่ผ่านมา เพื่อเป็นการขออโหสิกรรม พึงน้อมสำนึกว่า จะไม่ก่อกรรมร้ายใดๆ อีกตราบเท่าที่จะพยายามทำได้ และเพื่อให้เป็นภาระ ต่อไปอีกในการภายหน้า นี่แหละคือการกราบในครั้งที่7 เมื่อถึงตอนนี้ ท่านทั้งหลายก็ได้ทราบแล้ว การกราบ7 ครั้ง เพื่อกราบ บูชาและเพื่อกราบขอขมา สิ่งต่างๆทั้ง7สิ่งนั้น ด้วยการที่ท่านมีจิตใจน้อมระลึกลงไป อานิสงส์เหล่านี้ ก็จะหนุนนำให้ท่านนั้น ประสบแต่ความสุขในการหน้า สำหรับอานิสงส์จากการไหว้บูชา ขอขมากรรมทั้ง7ครั้งก่อนนอนนั้น ก็อาจจะทำให้ ท่านนั้นเป็นที่รักของเหล่าสัตว์โลกทั้งหลาย จะทำหน้าที่กิจการงานใด ก็จะพบแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น เจ้านายท่านก็จะเมตตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเมื่อเห็นท่าน ก็จะมาคุ้มครองปกปักรักษาให้ท่านทั้งหลายนั้นแคล้วคลาดจากพยันตรายต่างๆ เมื่อท่านทำสิ่งเหล่านี้แล้ว แน่นอนที่สุดจะทำให้จิตใจของท่านนั้นแจ่มใสปลอดโปร่ง มีสติ มีความเมตตาและความอ่อนโยน จะทำให้สติปัญญาดี ไม่อับจนในหนทางแห่งการดำเนินชีวิต และเป็นการขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร กรรมที่เขานั้นพอจะอโหสิกรรมได้ เขาก็จะอโหสิกรรมให้เรา ทำให้ไม่เกิดการพยาบาทและจองเวรกันอีกต่อไป การเงินการทองก็จะไหลมาเทมา จิตนั้นก็จะเกิดความเป็นสมาธิได้อย่างรวดเร็ว ทำให้มารทั้งหลายนั้น มากระทบจิตใจเราน้อยลง จะทำให้จิตใจของเรามีความฟุ้งซ่านน้อยลง ทำให้ปัญหาชีวิตที่เราประสบพบเจอนั้น คลี่คลายจากหนักหน่วงกลายเป็นเบาบางลง จากเบาบางก็จะกลายเป็นเบาบางจนไม่ได้รู้สึกสิ่งใด ครอบครัวของท่านนั้นก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง มีความรักใคร่ปรองดองซึ่งกันและกัน นี่คือสิ่งที่องค์สมเด็จพุทธาจารย์ได้กล่าวสอนเตือนสติของเราท่านทั้งหลายเอาไว้ การที่ท่านทั้งหลายนั้น เกิดมาแล้วในโลกนี้ ท่านจำไว้ว่าท่านมิได้เจริญเติบโตมาแต่เพียงลำพัง ยังต้องอิงอาศัยบุญคุณของคนและสิ่งต่างๆที่ท่านได้กราบลงบนหมอนหรือกราบลงทั้ง7ครั้งนั้น ได้แสดงให้เห็นถึงคุณงามความดี ขององค์สมเด็จท่านเจ้าพระคุณ สมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสีแห่งวัดระฆัง แสดงให้เห็นถึงความกตัญญูกตเวที ที่สร้างเราให้เป็นคนจนถึงปัจจุบันนี้ ท่านนั้นสอนให้เราไม่ประมาท และมีสติ ดังนั้น หลังจากนี้ หลังจากที่ท่านอาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาดบริสุทธิ์แล้ว ก็มาสวดมนต์ไหว้พระ หลังจากสวดพระคาถาชินบัญชรแล้ว แผ่เมตตาและอุทิศเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ท่านนั้นได้กระทำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนจักนอน ท่านยังให้เราตั้งสติและกราบถึง7ครั้ง เพื่อระลึกและขอขมา สิ่งใดที่ได้ทำไปแล้วไซ ไม่ต้องที่จะไปเป่าประกาศให้ใคร หรือคนคนใดทราบ แต่ให้ท่านเชื่อเถอะว่า ผีนั้นรู้ เทวดาทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเป็นพยาน รับรองได้เลยว่า ท่านจะต้องประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตอย่างแน่นอน ดังคำกล่าวว่า ท่านหว่านพืชไว้เช่นไร ก็ย่อมที่จะได้รับผลเช่นนั้น สำหรับวันนี้ ขออนุโมทนาในกุศลในการกราบ7ครั้งก่อนที่ท่านจะนอน วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ